กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ อยู่กับพี่ฟูแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Mini World ซึ่งไม่มีอะไรมากวันนี้พี่ก็จะมารีวิวบ้าน ในโหมด Survival เอาชีวิตรอดนะครับใครที่ติดตามก็น่าจะติดตามตั้งแต่ใน stream แต่เผื่อใครยังไม่ได้ติดตามพี่ก็จะมาแนะนำมาอ่าเขาเรียกว่ามา survey สเปเรเฮให้ดูว่าบ้านพี่นั้นได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับเออเพื่อเป็นการเสียเวลานี่เลยหน้าบ้านเป็นไงสวยหรือเปล่าโอ้โหพี่บอกเลยว่าพี่ภาคภูมิใจมากเพราะว่าเหมือน อี พี ไหนทั้งวันเลยนะครับ ทั้ง stream นะฮะเหมือนพี่จะต้องวิ่งไปหาต้นซากุระเพราะว่าพี่อยากได้ต้นซากุระมาปลูกไว้หน้าบ้านนะครับนี่เลยเป็นดั่งฝันมากนะแต่อันนี้คืออ่าบอสหนอนมันมาก่อกวนพี่นะฮะอันนี้ แย่มากเลย เออ มันเอาทรายมาพ่นใส่ต้นไม้ซากุระพี่เพราะว่ามันสวยไงหนอนมันอิจฉาไงมันก็เลยเอาทรายมาพ่นใส่นะฮะนี่ครับเป็นไงหน้าบ้านสวยไหมเออก็จะมีรังผึ้งเล็กๆไว้ตรงนี้นะฮะอันที่จริงพี่อยากจะทำเป็นฟาร์มสวนผึ้งนะแต่เอาไว้ <laughs> ว่างๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยทำนะฮะทางเข้าหน้าบ้านก็จะเป็นสไตล์เกย์นะฮะผมนี่บ้านพี่จะมีสองชั้นนะฮะมาดูชั้นแรกของเรานะครับก็คือชั้นอ่าทางเข้าบ้านมานะครับก็จะมีอ่า แท่นวาร์ปของเราอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีอ่ากระถางปลูกดอกไม้นะปูด้วยพรมสีม่วงชมพูแสดงถึงความเกย์นะครับและนี่ก็คือห้องนอนของพี่นะครับแต่ว่า ไอ้นี่มันมานอนที่นอนของพี่แทนอะมันเป็นยังไงแล้วมันโอ้โหดูนอนดูนั่งริมหน้าต่างครับเปิดหน้าต่างให้นะฮะแล้วดู ดูมันอันนี้ที่นอนข้านะเว้ยเฮ้ยเองเป็นใครเนี่ย เองเป็นใคร ที่นอนข้านะเว้ยเฮ้ย โอ้โหดูมันนะ แต่ว่า สบายใจนะครับมาโดนแย่งที่นอนนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าโซนที่แบบ ยื่นระเบียงระเบียงหน้าบ้านแล้วกันนะฮะยื่นออกมาเอาไว้ให้แบบเราเออชมวิวนะดูดิชมวิวแบบเอออย่างนี้เลยครับทุกคนแบบชมวิวข้างนอกสวยๆใช่ไหมดูนี่เป็นไงเออชมวิวสวยๆอันนี้ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับอ่าเป็นไงน่ารักไหมน่ารักไหมเออน่ารักนะนะฮะ เอาละโอเคเดี๋ยวพี่พาขึ้นไปดาดฟ้าครับตอนนี้ชั้นสองเนี่ยไม่ใช่ดาดฟ้าดอกโอ้โหแล้วใส่เหี้ยอะไรไปเนี่ยดาดฟ้าครับตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเอาไว้เก็บพวกอ่า ไม้หรือแร่ต่างๆที่พี่หามาได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า อ่าอุปกรณ์เอาไว้เอาไว้ enchant หรืออ่าอ่าชิ้นส่วนต่างๆของ monster หรืออะไรที่แปลกๆตานะฮะพี่จะเอาไว้ในนี้นะครับ แล้วพวกกับดักนี้ พี่ก็ไปโดนมาได้นะฮะอันนี้ก็เป็นกล่องเอาไว้ใส่อาวุธนะฮะเป็นพวกชุดกรงชุดเกราะนะฮะอันนี้ก็คือกูฆ่าบอสพี่ฆ่าบอสไปแล้วสามตัวครับอันนี้ เออไอหนอนทะเลทรายน่ะเจอหนังสติ๊กยิงไปไงแตกหมดนะฮะส่วนนี้ก็เป็นถังออกซิเจนอันนี้ก็เป็นอ่าแท่นเขาเรียกว่าแท่นอะไรนะแท่นรวมอาวุธนะฮะเอออย่างเช่นอาวุธพี่ก็เอาเคียวกับไอ้มีดนี้มารวมกันนะครับ เออซึ่ง story มีดนี้เดี๋ยวย้อนดู stream ย้อนหลังแล้วกันนะฮะเพราะว่าพี่ไปแย่งลิงมาน่ะเออไอ้มีดไอ้มีดสีม่วงเนี้ย เออก็คือพี่ไปแย่งลิงมาครับหน้าด้านมากเห็นลิงถือของดีแบบวิ่งไล่ต่อยลิงฮะ เออมันก็เรื่องปกตินะ เอาโอ้โหมืดแล้วฮะเดี๋ยวขอนอนสักคืนหนึ่ง เฮ้ยกูจะนอน เออเองอะไม่ต้องนอนเลยโอเคเช้าแล้วโอ้ยหลบไปดิเฮ้ย เออนี่มันที่นอนข้านะเว้ยเอา ดูมันดิทุกคนอันนี้มันที่นอนพี่เอาเปิดหน้าต่างให้เออ ดูมันดิ โอ้โห หน้าไม่อายเอาละบ้านพี่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดู อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ โดมพฤกษาเออโดมพฤกษานะฮะไอพวกรังนี้ก็จะเอาไว้เก็บพวกเมล็ดพงเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวของพี่เองนะครับตรงนี้เป็นไง <coughs> ธีมสีเขียวฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเตาระดับแรกระดับสองระดับสามเลยนะครับ เออนี่เป็นไงสวยไหมสวยไหมมาเข้ามาดูอ่าข้างในฮะ ข้างในโซนทางขวานี้พี่ก็จะปลูกเป็นข้าวนะครับพี่รอข้าวสุกครบทุกต้นก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บเกี่ยวนะฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็อ่า เป็นฟักทองกับแตงโมนะฮะแล้วก็พี่ก็จะปลูกอ่าเน้นปลูกอ่าข้าวโพด กับอ่าแตงกวานะครับอันนี้มันใช่ไหมหัวมันใช่ไหมนี่ครับเป็นไงสวยไหมเดินมาข้างบนก็จะเป็นอ่าฟาร์มเห็ดของพี่นะฮะซึ่งมันจำเป็นมากเพราะว่าพี่จะต้องเอาไป craft เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคบเพลิงหรือเป็นตะเกียงนะครับเวลาขุดถ้ำหาแร่นะมันช่วยได้มากเลยนะครับอันนี้นะพี่ก็ปลูกไว้สวยมากนะฮะแล้วมาดูโซนต่อไปครับเป็นโซนอ่าปศุปศุสัตว์นะฮะอืม ซึ่งเป็นโคเป็นเป็นโซนอ่า รวมสัตว์นะครับแต่รวมอ่าไม่เยอะนะฮะเหมือนตอนแรกพี่จะปลูกอ่าพี่จะเลี้ยงปูอ่ะพี่จะเลี้ยงแรดกับหมูนะฮะพอ patch อัพพอ map มันอัปเดตมาปั๊บกลายเป็น ทาฟังก้าซะงั้นว่ะงงเหมือนกันนะ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าสวนใหญ่นะครับให้น้องแรดกับน้องอาฟังก้าเนี่ยได้มาเดินเล่นนะฮะพี่ชอบมากเลยนะครับกว้างๆดีนะฮะ แล้วก็ถัดมาจากโซนนี้ก็จะกลายเป็นโซนของน้องเพนกวินของเรานะครับนี่เป็นไง เออน่ารักน่าชังนะมีน้องๆได้คลอดลูกมาแล้วนะฮะสองสามตัวไม่ต้องห่วงนะก็คือรั้วพี่สูงหมาป่ามันเข้ามากัดไม่ได้แน่นอนครับเออปลอดภัยไร้กังวล ไม่ต้องห่วงนะนะฮะใครที่ห่วงว่าเอ้ยไก่พี่จะตายหรือเปล่าไม่ต้องกังวลฮะ หมาเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าพี่ทำรั้วสองชั้นแล้วนะครับผม ถามว่าพี่เลี้ยงทำไมไว้ทำไมเอาไว้ฆ่ายังไงล่ะ และฉันก็จะเอาเนื้อมันมากินแบบแซ่บๆเลยนะครับเออแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าป่าไผ่นะฮะตรงนี้นะครับพี่ก็ได้ต้นไผ่มาปลูกนะเผื่อเราได้ใช้ไผ่นะครับก็เอามาปลูกกันนะฮะแต่ต้นนี้ไม่โตสักทีน่าจะโดนบังมิดชิดแล้วมั้ง นะฮะอ่าเดี๋ยวเคลียร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับอันนี้ นะฮะเออ เออเดี๋ยวค่อยเคลียร์แล้วกันนะ แล้วก็มาโซนทางด้านต้นกล้วยครับเป็นฟาร์มกล้วยหรือฟาร์มตานีนั่นเองนะครับพี่ปลูกแค่สามต้นอันที่จริงพี่จะปลูกเยอะกว่านี้เหมือนน้องบอกพี่ เออไปจับลิงมาเป็น ลูกหาบนะฮะแต่ก็ กล้วยที่เก็บมาได้สิบกว่าอันนะเอาไปให้ลิงลิงแม่งแดกหมดนะมันหลอกเอาของพี่พี่ก็เลยเชือดลิงตัวนั้นซะ นะครับเพื่อให้มันรู้ว่าคุณค่าของของนั่นน่ะมันหายากเข้าใจไหมเออไม่ยอมมาเป็นพวกฉันก็เชือดมันทิ้งเลยละกันนะครับอันนี้ <laughs> นะฮะส่วนถัดมาโซนนี้เป็นโซนป่าดงดิบฮะซึ่งอ่าเหมือนที่พี่เล่นเมื่อก่อนอ่ะป่าดงดิบเราสามารถปลูกเองได้แล้วมันก็จะสปาวไอ้พวกอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แร่ทองหรือไม่ก็ลำต้นเป็นเพชรอ่ะไม่รู้เรียกอะไรละอองทองหรือเปล่านะฮะแต่เหมือนน้องบอกว่าเสียเวลาเปล่าครับพี่ชายเพราะว่ามันจะเกิดเองตามธรรมชาติแต่ถ้าเราเอามาปลูกมันจะไม่เกิดครับเลยแห้วเลยทีนี้กูปลูกมาทำไมเนี่ย <laughs> สรุปว่าก็ปลูกประดับเป็นอ่าความสวยงามแล้วกันนะฮะ ก็หวังว่าอนาคตจะอัปเดตมาแล้วมันจะมีละอองทองให้พี่สักหน่อยแล้วกันนะ นะครับหรือไม่มันก็อาจจะเกิดเองตามธรรมชาติก็อาจเป็นได้นะฮะเออ นะครับ แล้วต้นไม้ต้นนี้ก็หายไปครึ่งหนึ่งฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันอันนี้เราก็มาดูต้นมะพร้าวของพี่ต้นนี้ฮะภูมิใจนำเสนอมากเดินไปสุดขอบโลกเพื่อที่จะเอามาปลูกฮะแต่ก็เกิดต้นเดียว พวกต้นพวกนี้ไม่เกิดนะฮะน่าจะใกล้กันเกินมั้ง น่าจะสี่คูณสี่บล็อกมั้งถึงจะเกิดนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยและนี่ก็คือเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับอ่าแล้วพี่ก็มีเหมืองด้วยนะ ลงเหมืองไหมอันนี้ก็เป็นอ่าที่ ขุดแร่ของพี่นะพี่ก็ทำทางเดินไว้อย่างดีนะฮะไม่ต้องห่วงแบบว่าขากลับพี่จะต้องกระโดดขึ้นมาไม่จำเป็นนะครับเออวิ่งขึ้นมาได้เลยเพราะว่าพี่สร้างบันไดไว้เรียบร้อยนะฮะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็บนดาวอังคารพี่ก็ทำทางไว้แบบนี้แหละนะครับเออแต่พี่จะไม่วาร์ปไปแล้วกันนะเพราะว่ามันเสียอ่าดาวไปตั้งห้าดาวนะฮะในการวาร์ปตอนนี้พี่มีอยู่แปดสิบกว่าดาวเองนะครับมันสิ้นเปลืองมากเอาไว้ก็ประมาณนี้นะครับเออแล้ว แล้ว เฮ้ย เอ้า แล้วแท่นวาร์ปกูหายไปไหนนี่ เฮ้ย แท่นวาร์ปหายทุกคน แล้วพี่จะไปยังไงเนี่ยเอาไอชิบหายแล้วครับ เยี่ยเหมือนจะโดนไข่ระเบิดปะ อันนี้ไม่รู้ครับเอาเป็นว่าขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะเอาไว้เจอกันวันนี้ก็ live stream ช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับแล้วก็อย่าลืมแวะกันมาดูกันด้วยหรือมาดูชีวิตบัดซบของพี่ต่อนะฮะเริ่มมาก็บัดซบเลย ไอ้ตรงนี้หายฮะเออไอ้เครื่องบินจานดาวเทียมอะนะฮะเอาไว้เจอกันนะครับ อี พี หน้า อี พี นี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายไป